มินิ อาร์ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ไม่รวมทะเบียน หกเจ็ดแปด ราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทครับ คันนี้ชุด John Cooper Works รอบคัน หลังคาเปิดประทุนนะฮะ คันนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าถ้าคุณกำลังหารถอยู่นะฮะ คันนี้ตอบโจทย์นะครับนะฮะ คันนี้นะฮะบ่งเบาะเป็นสีครีมแล้วหายากมากสเปคพวงมาลัย John Cooper Works นะครับ คันนี้มีจอ Pivot ด้วย Pivot ด้วย แล้วก็คาร์บอนรอบคันดูดิ เต็มกราฟเลยอะ คาร์บอนรอบคัน คันนี้สวยจัดนะครับ ล้อ เจ ซี เบรก เจ ซี คันนี้ minor change แล้วนะครับ คันนี้ minor change แล้วนะฮะ คันนี้เป็น อาร์ ห้าสิบเจ็ด แล้วนะฮะ แล้วก็รถแต่งมาครบจุดหมดเลยนะครับ ดูหน่อยรถปีอะไรคันนี้นะฮะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ รถคันนี้เป็นรถลูกค้าฝากขายนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการตรวจสอบทั้งหมดนะครับ คันนี้ John Cooper Works เป็นรถของรุ่นพี่ผมเองนะฮะ สวยๆเลยคันนี้ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ผมบอกว่าพี่ทำโปรสิบเดือนสิบเลยเหลือล้านเก้าหมื่น เหลือล้านเก้าหมื่นคิ้วหน้า ยู เอส คิ้วท้าย ยู เอส นะครับ ไฟท้ายโคมดำนะฮะ กันชนหลัง John Cooper Works diffuser John Cooper Works นะครับ มือเปิดคาร์บอน Kevlar รถเปิดประทุนนะครับหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะฮะ สวยๆเลย นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สีดำนะฮะ ไบซีนอนนะฮะ สวยๆ คันนี้ผมชอบมาก จริงๆ ผมเป็นคนชอบรถ Mini Cooper เปิดประทุนนะ คันนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้ ผมเคยมีสีขาวนะ ยังสวยไม่เท่านี้เลยอะ คือ body สภาพพอกันแต่ความมีเสน่ห์อ่ะ อันนี้พวกคิ้วลงคิ้วล้อเขามีกิมมิคในการตกแต่งพอสมควรครับหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทเท่านั้น ใครอยากได้นะครับ จัดด่วนนะครับ